เจาะเคล็ดอาชีพเด็ด SME ในตอนนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมไปทำเมนูอาหารอร่อยๆกันอีกแล้วละค่ะ ซึ่งเมนูวันนี้นะคะเป็นอาหารที่ทำไม่ยากค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าจะให้อร่อยนั้นนะคะ ก็คงจะต้องมีเคล็ดลับใช่ไหมคะ และวันนี้นะคะเคล็ดลับของหมูสะเต๊ะที่เราจะพาคุณผู้ชมไปทำกันเนี่ยเรียกได้ว่าการันตีมาแล้วถึง 3 รุ่นนะคะ อายุยาวนานกว่า 100 ปีทีเดียวค่ะ กับหมูสะเต๊ะสมุนไพรสยามนั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้เกมก็ยืนอยู่กับผู้ที่เรียกได้ว่าเป็น generation ที่ 3 ของตระกูลแล้วนะคะ ที่สืบทอดสูตรมาเลยนะคะ นั่นก็คือพี่น้ำทิพย์ลิ้มสุขเสกสรรนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้ำทิพย์คะสูตรของหมูสะเต๊ะของเราไม่เหมือนคนอื่นตรงไหนคะ
ค่ะ เราจะเน้นเป็นสมุนไพรหลายชนิดที่ช่วยบำรุงด้านสุขภาพอะค่ะ แล้วเราจะไม่ใส่พวกสารเคมีหรือสารที่ว่ากันเสียหรือสารที่ทำให้หมูนุ่มหรือเปื่อยค่ะ เราจะใช้แบบกรรมวิธีแบบโบราณมา ซึ่งสืบทอดกันมาร่วม100 ปีแล้วอะค่ะ
ต้องไปดูก่อนว่าอุปกรณ์นะคะ รวมไปถึงวัตถุดิบที่ใช้ในการทำหมูสะเต๊ะสมุนไพรในสูตรของหมูสะเต๊ะสยามของพี่น้ำทิพย์เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ หลักๆเราไปดูในส่วนของหมูกันก่อนนะคะ ที่จะใช้ทำหมูสะเต๊ะ
ค่ะ
นะคะ
หมูนี้เราก็จะใช้หมูเนื้อสันนอกนะคะ
แล้วก็จะมีอันนี้ในส่วนของ เครื่อง
ผงหมักสเต๊ะสำเร็จรูป
ผงหมัก ค่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผงหมักหมูสะเต๊ะนะคะทีนี้มาดูในส่วนของน้ำจิ้มบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
น้ำจิ้มหมูสะเต๊ะก็อย่างที่ทราบกันว่าจะมี
ค่ะ
2 แบบนะคะแบบแรกก็จะเป็นน้ำจิ้มที่จะมีส่วนผสมของกะทิด้วยแบบที่
ค่ะ ค่ะ
2 ก็จะมีส่วนผสมของน้ำส้ม
ค่ะ
นะคะ น้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเรียกว่าอะไรนะคะพี่
ค่ะ อาจารย์ค่ะ
อาจจะมาดูในส่วนของที่เป็นน้ำกะทิก่อนนะคะน้ำกะทิมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ของเราก็น้ำกะทิเนี่ยเราก็ใช้หัวกะทิกับหางกะทิที่จะไว้ทำน้ำจิ้มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ยังไม่ได้ผสมส่วนอันนี้คือพริกแกง พริกแกงนี่จะเป็นพริกแกงคั่วก็ได้พริกแกงเผ็ดก็ได้นะคะ แล้วก็ถั่วลิสงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คั่วแล้วก็ป่นละเอียดนะคะบดละเอียดนะคะ แล้วน้ำตาลหรืออะไรเราก็จะใช้น้ำตาลและน้ำตาลธรรมชาติอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เกลือก็เป็นเกลือทะเลอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของน้ำจิ้มอาจาดกันบ้างดีกว่านะคะ ส่วนผสมหลักๆจะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะน้ำส้มสายชูหมักค่ะ หรือน้ำส้มสายชูแท้อสรนะคะ แล้วก็เกลือเหมือนกันเกลือทะเลอะค่ะ
ค่ะ ทีนี้ก็จะมีในส่วนของผักที่จะใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะมีแตงกวา
กว่าหัวหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูหรือจะเป็น
ค่ะ
พริกเหลืองพริกแดงก็ได้อะค่ะ
แต่วันนี้เราใช้เป็นสีเขียว
ค่ะ
นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของส่วนประกอบของน้ำจิ้ม แล้วก็หมูหมักนะคะแต่ว่าก็ยังมีอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ตัวช่วยด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมก็จะมีในส่วนของเขียง นะคะมีช้อนที่เราจะใช้ในการตวงส่วนผสมต่างๆนะคะมีน้ำ
ค่ะ ไม้เสียบหมู6 นิ้ว
ไม้เสียบหมู ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะก็จะมีในส่วนของที่ผสมเครื่องปรุงนะคะก็จะเป็นเตาแก๊สแล้วก็มีหม้อนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากว่าคุณผู้ชมจะทำจำหน่ายอย่างของพี่น้ำทิพย์เองเนี่ยพี่น้ำทิพย์ก็จะมีแพ็กเกจจิ้งแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะซึ่งจะใช้ในการที่จะจำหน่ายปลีก
ค่ะ ค่ะหรือเสิร์ฟเข้าในห้องประชุมได้อะค่ะห้องสัมมนาห้องประชุม
นะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะก็ยกเรียกว่าเพิ่มมูลค่าให้กับหมูสะเต๊ะได้นะคะโอเคค่ะตอนนี้อุปกรณ์เราครบแล้วไหมคะ
ค่ะครบค่ะ
ครบแล้ว งั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำหมูสะเต๊ะกันเลยนะ
ค่ะขั้นตอนแรกเริ่มจากที่เรา คัดเลือกหมูเนื้อสันนอกขึ้นมาแล้วเราก็ทำการล้างแล้วก็สไลด์หั่นเป็นชิ้นให้ตามขนาดที่เราต้องการนะคะค่ะเพราะว่าถ้าเป็นเนื้อเนี่ยจะหั่นตามแนวยาวนะคะพอดีวันนี้เรามาทำถึงหมู
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ผงหมักสำเร็จรูปของเราเลยอะค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
1 ขีดอันนี้หมูเนื้อหมู1 กิโลกรัมนะคะ
1 กิโลกรัม งั้นเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะให้ในส่วนของเครื่องหมักนะคะเข้าไปแทรกซึมอยู่ในตัวเนื้อหมูก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยว
ค่ะแต่ช่วงที่เราทิ้งเนี่ยเราจะเสียบรอเลยก็ได้นะคะ
อ๋อ
ค่ะเพราะว่าเสียบแล้วเราก็ทิ้งไว้ก่อน
ค่ะ
ค่ะ ค่ะการเสียบเราก็เสียบเอามันเนี่ยส่วนมากจะไว้ก้นเพื่อทำให้มันไม่ติดตรงเตาหมูไม่ติดตรงเตาเวลาปิ้งนะคะค่ะเราก็จะเสียบไปตรงกลางแล้วไม้เราจะไม่โผล่ออกมานอกหมูนะคะ
เรียบร้อยแล้วนี่เลยนะคะหมู1กิโลผ่านไปเอ๊ะได้ประมาณสักกี่ไม้คะ
ประมาณ50ไม้ค่ะ
50 ไม้นะคะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราจะรอให้ตัวหมักตัวเครื่องปรุงเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในหมูก่อนแต่ว่าระหว่างที่รอตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มกันก่อนนะคะเราไปเริ่มที่น้ำจิ้มตัวไหนก่อนดีคะ
ก็เป็นน้ำจิ้มเครื่องแกง
น้ำจิ้มเครื่องแกงนะคะก็คือน้ำจิ้มที่มีส่วนผสมของกะทิที่ยังไม่ใช่อาจารย์โอเค
น้ำ ค่ะ ค่ะ
ขั้นแรกจะทำอะไรก่อนคะพี่น้ำทิพย์
ก็เราก็จะใช้หัวกะทิอะค่ะ
ค่ะ
ใส่ลงไปในหม้อหรือกระทะอะนะคะ
ปริมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะก็เราก็กะอันนี้ของเราจะทำประมาณสัก ครึ่งถ้วย แล้วเราก็ตามด้วยพริกแกง
แล้วก็ต่อมา
เสร็จแล้วเราก็จะเคี่ยวอะค่ะ
ก็
เราก็จะเคี่ยวให้เดือดนะคะถ้าเราต้องการให้น้ำจิ้มมีความแดงมากก็ต้องเคี่ยวให้เดือดปุๆหลายรอบหน่อยนะคะ
ก็เคี่ยวหลายรอบ
สมมติอันนี้พอเราเคี่ยวได้ที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะเอา ถั่วที่เราคั่วแล้วบดป่นละเอียดนะคะ
ค่ะ
ค่ะเติม ค่ะเทเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
สักพักหนึ่งพอเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เติมหางกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ
ค่ะประมาณ2ถ้วยตวง
ค่ะประมาณ2ถ้วยตวงอะค่ะ
เราจะใส่ผงหมักลงไปประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะก็ประมาณครึ่งแล้วแต่นะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราเดือดเรียบร้อยแล้วเราก็จะปิดไฟนะคะแล้วก็ไม่คนอีกเพราะมันจะอาจจะทำให้น้ำจิ้มเสียได้
ค่ะ โอ้โหเรียบร้อยแล้วละค่ะสำหรับน้ำจิ้มอย่างแรกนะคะที่เป็นน้ำจิ้มสูตรพริกแกงที่ไม่เหมือนใครจริงๆนะคะต่อไปไปดูน้ำจิ้มอีกหนึ่งรูปแบบน้ำจิ้มแบบอาจารย์นะคะอันนี้เกมชอบค่ะชอบมากๆเลยมีรส
ค่ะ
หวานๆเปรี้ยวๆนะคะเราจะไปดูขั้นตอนแรกของการทำน้ำจิ้มแบบอาจารย์กัน
ค่ะอาจารย์เนี่ยเราจะ สำหรับทานแก้เลี่ยนนะคะ
ค่ะ
บางทีเราทานหมูมันไปหวานไปหรืออะไรตัวนี้จะแก้เลี่ยนได้นะคะ ค่ะเรามีน้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็เกลือ1ช้อนชา
ค่ะ
เราก็ใช้น้ำส้มสายชูของอสรเนี่ยค่ะ
ตอนนี้น้ำจิ้มของเรานะคะ เสร็จทั้งสองสูตรแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นหมูก็คงจะพอดีแล้วที่เราหมักเตรียมไว้ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราไปย่างหมูสะเต๊ะกัน แล้วก็ระหว่างปิ้งเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีอีกเคล็ดลับหนึ่งเพื่อให้หมูสะเต๊ะของเราหอมมันนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของหางกะทิ
หัวกะทิค่ะ
อ๋อหัวกะทิเลยนะคะ
เราใช้หัวไม่ต้องผสมตัวอื่นไม่ต้องผสมอะไรแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาสุกแล้วจะดูจะเห็นความแตกต่างแต่เราไม่ปิ้งให้เกรียมมากจนเกินไปนะคะเพราะเวลาเย็นลงแห้งมากๆมันจะแข็งอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวเราแพ็คใส่กล่องแบบนี้ก่อนเลย แต่ว่าอยากจะให้พี่น้ำทิพย์เนี่ยแนะนำผู้ประกอบการนิดนึงหรือว่าคนที่สนใจ อยากจะทำอาชีพนี้เนี่ยเป็นอาชีพเสริมนะคะ มีข้อแนะนำยังไงบ้าง
ก็หนึ่งจะต้องมีใจรักค่ะเพราะงานนี้หมูสะเต๊ะค่อนข้างจะจุกจิกทั้งน้ำจิ้มทั้งเครื่องอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
ค่ะ
มีความตั้งใจที่จะทำจริงและซื่อสัตย์ต่อลูกค้าคือใช้ผลิตภัณฑ์หรือวัตถุดิบที่ดีๆอะค่ะที่จะปรุงขายอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่น้ำทิพย์มาก ๆ เลยค่ะ ที่พากันมาชิมหมูสะเต๊ะอร่อยๆ แล้วก็ได้รู้สูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะสำหรับหมูสะเต๊ะสยามที่มีอายุยาวนานกว่า 100 ปีทีเดียว วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ